สวัสดีครับพี่น้องเบิร์ดสุภสุคนครับวันนี้เราได้เมนู
ตำบักหุ่งทอดปลาดุกและเขาเรียกอ่อมม้าม
อ่อมม้าม
อ่อม
มันจะ texture มันจะคล้ายๆกันกับ น่องงัว
แต่
คล้ายๆเลยนี่ต้มออกมาแล้วเป็นดำๆดำนี่คือออกจากม้ามนี่ได้นี่
เปิดประสบการณ์อีกแล้ว
เปิดผสมไม่เคยกินดิ
ไม่
ใส่ผักอีเลิศครับ เนี่ยมันเข้ากันแล้วก็ผักชีลาว สามปีผักอ่ะแซ่บๆน้ำกันครับผม ลุย
ไม่รู้แหละกินก่อน
หิวมากเลย <laughs> โอ้ข้าวเย็นตัวนี้
ใช่
ข้าวเย็นข้าวเย็นมันไง
เราลืมอุ่นไปเรามาอุ่นตอนเช้า ขอชิมฝีมือตนก่อนมันก็คือ <laughs>
ตำบักหุ่งเหรอ
จะได้ชิมบ่
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวจิ้มมันอีกก่อน บูควันหอมๆเลย
นะ
ผมนิดๆ ข้าวเย็นเลย เนาะแล้วมีตำบักหุ่งผักขา ทอดปลาดุก มาไปนำกัน
อืม
ใส่ปลาแดก ตอน นัวปลาแดก ผักขาครับ จวดเป็นลูกกันเลย
ทำไมนี่คิดว่ามัน
โอ้ตำแซ่บได้ปะ
คล้ายๆตับอะ
จวดปลาแดกปลาเบิดโต
หนามันจังเลย
เนาะ
อันนี้ข้าวเช้าบอกข้าวเที่ยง
เขาชอบเขาชอบ สุดยอดเลย โอ้เขา
เขามันไงอ้าว
ของง่ายหน่อยพี่น้องว่าเป็นยัง
นึกว่าสิหัก น้องไม่หักให้
ไม่เห็นเลยหักเลยเรียบร้อยตัวนึง
นะ
ทอดปลาดุกไม่ไหม้และปลาดุกอะไร ไปตกมาบางหัน ตกอยู่ตลาดแล้วก็มาทอดเลย
อืม
ปลาดุกก็แซ่บพี่น้อง เอาอยากสด
สดเลย เพราะข้าวมันไม่ค่อยเหนียว
ผักขาครับ
อืม กินผักขานี่ก็คือแบบ
มันมาตั้งแต่อยู่ในรถแล้ว
อืม
โอ้บ่ะ ขึ้นนิดเดียวนี่ ฮู้เรื่องเลยซั่นดอกบ่ะ เบิ่ง ไป
ไป อู้
ไปจั่งซี้แหละพี่น้อง นะ คนเนาะ ฮ้อนๆ
เออ ผักขาของแท้ต้องปักมือเลย
เขาเงี้ยพี่น้อง เขาเงี้ย ซดน้ำมันกัด ซดน้ำโกโก้
ไป
ก็ต้องยังแซ่บ หอมเนาะ หอมผัก ใช่ครับ ของร้านเลย
กินไปไหมคะ
พ่อ ผมตาเออเว้ย ตำบักพริกแห้ง พริกสวนใส่อีก เว้ย มันก็คักปานนั้นแหล้ว อาหารบ้านๆ เฮา ลางคนก็บ่กินเนื้อ ก็มีม้ามหมูเด้ ม้ามหมูก็มี อ่อมไป แล้วแต่ผู้ใดมักเครื่องในงัวเครื่องในหมูเนาะ ประยุกต์ใส่ อันนี้ใส่ดีพร้อมครับ ใส่ดีก็คือเบี้ย ขมๆ เอา
เอา บิ๊ก
นี่ไปพริกมาตัวหนึ่ง
บ่ได้เลยเบิ่งดีๆว่าแขวบ่ดีปานใด ว้าว
อีพ่ออีแม่ มึงนี่ คิดฮอดผู้ตายเสียดายผู้ยัง แบบไรปะนี่ ลาวลาวลาว น้ำเพิ่นนี่ก็ที่หนึ่งเด้
อืม
ของถือกันแท้ๆเด้ กับนิ้วคนเนี่ย ความนี้ไง แซ่บปลาแดกปลาแดกปลากระดี นัวพอดี ตำก็แซ่บ
อืม
อ่อมปลาแดกเดียวกันหมดเลย ทั้งปลาแดกทั้งตำ ทั้งอ่อมทั้งตำ สารพัดเมนูครับ มันหั่น
อืม
เดี๋ยว กลาง
อืม
ขัดของทางนิดหน่อยครับ
อืม
มันยังล่ะ
อุ้ยเขาแพ้อะไรวะ
มา ลุยต่อครับพี่น้องครับ พี่น้อง ว่าเสียดาย ห่วย คิดฮอดผู้ตายเสียดายผู้ยัง
<laughs> สั่งหมามาบ่
ผู้เฒ่าผู้พาว่า
ว่า โอ้ย ลาวเขาไปพัก
มันก็สุดยอดครับ ผักขานี่เด้ ว่าจะผักมาหลายมันก็มีอ่อมอยู่แล้ว ก็เลยเอาอย่างเดียว มา หัวปลาดุก แล้ว ข้างมัน ยำหัวมันบ่ได้ บ่สู้เว้ย หัวมันแข็ง หัวแข็งเลย เขาบ่เดินแล้วป่ะ ต้องมันปั่นยาก เขาก็เขา อ๋อ นี่ไง ไป ลาวผักละเอียด ลง ว้า แซ่บสุดกับอาหารอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ ไปทางอื่นก็บ่แล้ว ตำบักหุ่งคือเก่า ไปไกลปานใดก็ตำบักหุ่ง
เลิศเนาะ
กินอ่อมคือเก่า มื้อนั้นไปก็ยังอ่อม จักอ่อม ได้อ่อมหยังก็กิน ส่วนมากต้มซอกต้มแซ่บบ่ปานใดดอก แต่สิเน้นอ่อมไปซั่น แนวลาวๆ เฮาเนาะ มีแต่เนื้อ บ่ค่อยสู้ปานใด โอ้ มันคือบ่ไปหึ โอ้ ไปมันก็นะ
โอ้ เข้ากันเป็นปีเป็นคุย
ไปต้องกันเดี๋ยวจะยังมา
อืม
กินน้ำไหลเบิดตัวอย่างเนาะ เอาไปกินแท่นผักกระถินกินกับอันหอยอันนั้นก็สิแซ่บอยู่เด้เนาะ
หอยนางรมอ่ะ
อืม จุดได้การนี่ค่อยว่า บ่เรื่องกันนะ เนาะ อืม เอาคำนี้ไง
เริ่มอยู่แล้วเดี๋ยวนี้
อืม
ตอนประเดี๋ยวบ่กล้าสิ
อืม เอาไปที่หลัง มันจะกลับหลาย เอาน่องมาที่หลัง เนาะ ผักใส่ต้นหอมผักชีลาว ใบอีตู อืม อืม แซ่บหลายจนยำปากเจ้าของว่ะ
อืม
โอ้ย ฉีกไปให้เนี่ย
สองมัดเบิดอีหลีอีหลอ
อืม มันละ10อัน ไทบ้านมันเอามาขายมันได้หลาย
อืม
การเลย ผายลมคือสิได้การเนี่ยนี่
ใจเย็นเด้อ
ปุ๊บเลยเด้
<chuckles> ไป อืม
ตำบักหุ่งก็แซ่บ มันบ่คือตำบักหุ่งเขาตำใส่น้ำตาลเนาะ
อืม
อ่อนเนาะลาวเลย ถ้ามีบักกอกใส่แต่บักกอก บ่ต้องใส่บักเขือเทศ มันก็เฟื่อนสมดีขนาด สุดยอดเลยว่ะ
โอ้เบิดอีหลี
ครับพี่น้องครับ แนวมักเนาะ แนวมักมันหยังกะซ่างที่เกี่ยวกับงัว มักเบิดพี่น้องเลย
ไป
มันสุดยอด ดู ยังไงน้อง น้องๆ มันมีหมาจงหมาจร
อืม
กับข้าวบ่ได้ถิ่ม อันตรายเลย ถึงชีวิตเลยเด้ ได้ยากแมวเลยเด้เฮา ฮะ ไป มันก็มาอยู่หม่องสิแซ่บเด้เด้
ละหม่องมันยังแซ่บ
มา จวดตัว
Finally.
นะ ได้คายอ้อแล้วมันเลยกินข้าวแซ่บมื้อนี้
หมายถึงเขาเลย
เรื่องคายอ้อเข้าไปบางหัน ออกฮ้อน ซึ่งว่าแตกซัดปั๊บปั๊บเข้าไป
กินแต่แซ่บคัก ก็สิแซ่บแล้วเนาะ
กดให้นะ
กดอะไร กดอยู่เลยเด้
มันหยุดบ่
ไม่หยุด
มันยังแล่นอยู่แม่นบ่ เวลามันเห็นบ่
ใช่
คันมันเป็นอันนั้นมันหยุดแล้วเด้ มันเข้าไปมันเป็นน่องงัว มีเลือดมีหยังข้างใน คันแม่นตับกะลวกใหม่ๆ ซาวใส่จนเปื่อยแล้วนะ เบิดเลย โอ้ เบิดอีหลีเว้ย เดี๋ยวพี่น้อง เบิดเด็ด อยู่ว่าบ่ได้ จะได้บ่ยัง มันแซ่บคัก แซ่บคักแซ่บเนี่ย แซ่บบ่บรรยะบรรยัง แซ่บๆ อีกคาบหนึ่งครับพี่น้อง ตำบักหุ่ง ปลาแดกต่อน ทอดปลาดุก อ่อมม้าม ใส่ผักต่างๆ นานา เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง พบพ้อกันใหม่กับคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกๆ แรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องเด้อครับเด้อ ผู้อยู่มีชัย ผู้ไปมีโชค ร่ำรวย ร่ำรวย เบิดสู่ผู้สู่คนครับ